กลุ่มประชาชนผู้รักความสงบกว่า สี่พัน คนรวมตัวกันที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก สวนลุมพินี ปฏิญาณตนพร้อมพลีกายถวายชีวิตปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และร่วมคัดค้านการยุบสภา เครือข่ายนักวิชาการคณาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนักธุรกิจภาคประชาชนและตัวแทนชุมชน หนึ่งพันแปดร้อย ชุมชนในนามกลุ่มประชาชนผู้รักความสงบกว่า สี่พัน คนส่วนใหญ่ร่วมกันสวมใส่เสื้อสีชมพูครับที่รวมตัวแสดงพลังต่อต้านการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก สวนลุมพินี ทั้งหมดได้ร่วมกันปฏิญาณตนถวายสัตย์น้อมใจถวายคำมั่นว่าจะพร้อมใจปกป้องชาติศาสนาไม่ให้ผู้ใดมาทำลายพร้อมพลีกายถวายชีพปกป้องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก่อนที่เครือข่ายต่างๆจะร่วมอ่านแถลงการและเขียนไปรษณียบัตรความต้องการของตนเองนำไปติดหางว่าวจุฬาเพื่อมอบให้กับนายกรัฐมนตรี นอกจากนี้ยังร่วมการประณามและต่อต้านผู้ดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเกี่ยวข้องกับการเมืองให้ไร้สถาบันประณามผู้ใช้ความรุนแรงทุกกรณีไม่ว่าจะกระทำด้านการกระทำและวาจาและการชุมนุมที่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนอกจากนี้ยังแสดงความไม่เห็นด้วยให้รัฐบาลยุบสภาโดยรัฐบาลควรพิจารณายุบสภาในช่วงเวลาที่เหมาะสม
พร้อมใจปกป้องชาติ จะพร้อมใจปกป้องชาติ และพระศาสนา และพระศาสนา มิให้ผู้ใดมาทำลาย มิให้ผู้ใดมาทำลาย ประกาศเป็นคำสัตย์มั่นคง ขอเป็น เป็นคำสัตย์มั่นคง ณสถานยันยงศักดิ์สิทธิ์ที่นี้ ณสถานยันยงศักดิ์สิทธิ์ที่นี้ ว่าพร้อมจะพลีกายถวายชีพ ว่าพร้อมจะพลีกายถวายชีพ
ด้านพลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชรอดีตรองอธิบดีกรมตำรวจซึ่งเดินทางมาในฐานะศิษย์เก่าจุฬายืนยันครับว่าการร่วมแสดงพลังในครั้งนี้เพื่อต้องการให้บ้านเมืองสงบสุขส่วนทางออกประเทศขณะนี้เห็นว่าทุกภาคส่วนควรร่วมเจรจาหาทางออกควรให้ภาคประชาชนและหน่วยงานต่างๆร่วมเจรจาด้วยไม่ใช่การเจรจาเพียงสองฝ่ายเหมือนที่ผ่านมา สำหรับการยุบสภาของรัฐบาลนั้นเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาพิจารณาให้รอบคอบ ทั้งนี้ระหว่างการรวมตัวกันของกลุ่มประชาชนผู้รักความสงบครับได้มีกลุ่มคนเสื้อแดงนำโดยนายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำที่เดินทางไปยื่นหนังสือต่อสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ซึ่งระหว่างการเคลื่อนตัวผ่านสวนลุมพินีบรรดามอเตอร์ไซค์คนเสื้อแดงพากันบีบแตรและโห่ไล่คนเสื้อสีชมพู โดยมีนายแพทย์เหวงปราศัยโจมตีให้คนเสื้อสีชมพูที่ออกมารวมตัวกันต่อต้านการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงท่ามกลางการวางกำลังของตำรวจและทหารที่รักษาความสงบเรียบร้อยอยู่สองกองร้อยบริเวณโดยรอบสวนลุมพินี นอกจากนี้ครับในเวลา สิบหกนาฬิกาวันนี้กลุ่มธุรกิจการท่องเที่ยวได้มีการนัดรวมตัวแสดงพลังต่อต้านการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่สวนลุมพินีด้วยเช่นเดียวกัน